Girl, you're fine, not gonna lie. I just wanna make you mine, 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 yeah. What you gonna do about it? Or let's pretend we stay just friends. Would you find some other guy when the night ends? What you gonna do about it? Tell you what, tell you what, let's forget about it. You've got enough fancy friends and a way about you. Like your luck, like your luck, it's never ever gonna dry up. No, tell you what, tell you what, let's forget about it. You got it all figured out and a way about you. Like you can't get enough, can't get enough of wild nights, wild nights. You work so hard, night and day, all of it so you can be the queen on Friday. It's Saturday and Sunday, Monday too. And the way you move is like you own the room. Everybody gonna turn their heads and look at you, yeah. What you gonna do about it? Tell you what, tell you what, let's forget about it. You got enough fancy friends and a way about you. Like your luck, like your luck, it's never ever gonna dry up. No, tell you what, tell you what, let's forget about it. You got it all figured out and a way about you. Like you can't get enough, you can't get enough of wild nights and high fives. Tell you what, tell you what, let's forget about it. You got enough fancy friends and a way about you. Can't get enough. Wild nights. Tell you what, tell you what,
ต่อไปพุทธศาสนา
yeah.
รู้จักศาสนา
Tell you what, tell you what, let's forget about it. You've got enough fancy friends and a way about you. Like your luck, like your luck, it's never ever gonna dry up. No, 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 no. Tell you what, tell you what, let's forget about it. You got it all figured out and a way about you. Like you can't get enough, can't get enough of wild nights, wild nights. Tell you what, tell you what, let's forget about it. You've got enough fancy friends and a way about you. Like your luck, like your luck, it's never ever gonna dry up. No. Tell you what, tell you what, let's forget about it. You got it all figured out and a way about you. Like you can't get enough, you can't get enough of wild nights and high fives. Yeah. Mm.
อ่าข้อที่สอง
High fives, yeah, and wild nights.
ศาสนสถาน
You can't get enough, you can't get enough.
อ่าคือคือที่ไหนอะ
ที่โบสถ์
อ่าที่โบสถ์ถูกต้องโบสถ์เป็นสถานที่ประกอบกิจกรรมทางศาสนาของชาวคริสต์เป็นเหมือนสถานที่ประทับที่องค์ศาสดาคือใครคะ
พระเยซู
พระเยซู
ผู้ค้าโบสถ์กับวัดมันเหมือนกันไหม
ฮะ
โบสถ์กับวัดมันเหมือนกันไหม
ไม่ไม่เหมือนกัน ในวัดก็มีโบสถ์แต่โบสถ์อีกแบบหนึ่ง
อุโบสถ
ใช่อันนี้คือโบสถ์โบสถ์ของของชาวคริสต์
ความรักถือเป็นบทบั
บัญญัติ
ญญัติที่สำคัญของศาสนาคริสต์ความ
ความรักนี้ไม่ใช่ความรักของหนุ่มสาวแต่เป็นความรักต่อเพื่อนมนุษย์ ศาสนาคริสต์ถือว่าทุกคนเป็นบุตรของพระเจ้า จึงควรรักกันเหมือนพี่น้อง ศาสนาคริสต์ จบหรือยังศาสนาคริสต์
จบแล้ว
ไอ้เรารู้เดียวก่อนนะเรารู้หรือยังว่าศาสนาคริสต์ ศาสนสถานของเขาคืออะไร
โบ
โบสถ์
สถ์
แล้วใครคือใครคือศาสดา
พระเยซู ความสำคัญของศาสนาอิสลามอิสลามเขาใส่ใส่ทำไมเขาใส่อะไรนะผ้าคลุมหัว
ศาสนา ผ้าเขาเรียกว่าผ้าคลุมหัว อ่ะความสำคัญของศาสนาอิสลาม อ่ะมีอะไรบ้าง
มัสยิดเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้ที่นับถืออิสลาม
มัสยิดรู้จักไหมมัสยิดคืออะไร
ไม่รู้อ่ะ
มัสยิดคือสถานที่ประกอบกิจกรรมทางศาสนาของคนที่นับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งศาสนาที่มีผู้นับถือทั่วโลก เราจึงเห็นมัสยิดนั้นอยู่กระจายไปทั่วโลก ส่วนมากจะอยู่ทางอยู่ทางตอนใต้ อิสลามจะเยอะ บ้านเราก็มีนะอิสลาม
เออที่เชียงไงอ่ะกู
เออแถวแถวชายเลฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่แต่เขาบอกคนคนอิสลามอ่ะกูเขาชอบแบบพูดออกมาแล้วมันเสียงดังแบบทั่วทั่ว
ไอ้ไอ้นั้นเขาเรียกละหมาด การละหมาด
ได้ไหนล่ะไก่ก็มันจะคนนั่นไงกูก็มีหัวแบบนั้นไง
อ่าอันนั้นไงสัตว์คลุมหัวผูกผ้า
ทำไมเด็กเขาต้องคิด
อ่าสอง
ศาสนา
ศาสนาอิสลามมีศาสนสถานเป็นที่ประกอบศาสนพิธี
ได้แก่การสวด
คือ คืออะไรคะ มัสยิด อ่า มัสยิดคือสถานที่ประกอบกิจกรรมทางศาสนาที่สำคัญได้แก่การสวดละหมาด
โม การสวดแล้วก็ละหมาดละหมาดคืออะไร
ละหมาดก็คือเธอว่าเปิดลำโพงให้ดัง
อ๋อ
ตอนเย็นๆเขาจะสวดนั่นแหละเขาเรียกละหมาด
นั่นแหละตอนลำโพงตอนเพลงนั่นแหละพวกหนูชอบเปิดหนูชอบเปิดเพลงชอบเปิดแรง
ซึ่งเป็นการกล่าวคำสรรสรรเสริญต่อพระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นศาสดาประจำศาสนาอิสลามคือใครจ๊ะ
ไม่รู้อ่ะอัลลอฮ์
อัลลอฮ์
อัลลอฮ์
และยังใช้เป็นสถานที่ประกอบงานมงคลเห็นไหม
ผู้ตะวัน
มัสยิดก็ประกอบประกอบงานมงคลได้ของของอิสลาม
ตะวันตะวัน
เอาต่อไปค่ะ หลักคำสอน
หลักคำสอนสำคัญที่ถือว่าเป็นโครงสร้างสำคัญสองประการคือหลัก ห้ามกินหมู หลักการ
หลักศรัทธา
หลักศรัทธา
และหลักปฏิบัติ
เพื่อนพระเจ้าหลักศาส
ศาสนาในเรื่องพระเจ้าคนละศาสนากัน
อิสลาม
เอาหลักธรรมในศาสนาอิสลามมุ่งให้มุสลิมปฏิบัติอย่างเคร่งครัดมุสลิมทุกคนมีความรู้ในข้อปฏิบัติทางศาสนาอย่างดีมีการรวมกลุ่มเป็นเอกภาพ อ่า
กิจกรรมความสำคัญของศาสนาที่ต้องนับถือ
อ่านี่ ให้นักเรียนอ่านและตอบว่าเป็นความสำคัญของศาสนาอะไรมาดูนะคะ
มัสยิดคือ
เอาอ่านข้อหนึ่งเลย
มัสยิดคือสถานที่ประกอบ
อิสลามอิสลาม
อิสลามใช่ไหมใช่ศาสนาอิสลาม
อิสลามพุทธ
คือความสำคัญของศาสนาต่อไปค่ะ
มีความใกล้ชิดกับวัดศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธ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 
ศาสนาพุทธ
ศาสนาพุทธรู้แล้วศาสนาพุทธ
อ่าถูกต้อง ต่อไปค่ะ
ศาสนาอิสลาม
อ่าการสวดละหมาดคือศาสนาอิสลาม
อิสลาม ศาสนาคริสต์
ความรัก
ศาสนาคริสต์
ศาสนาคริสต์ตรงนี้เอาต่อไป
ศาสนาพุทธ
เป็นศูนย์รวมการทำความดีและการพัฒนาจิตการบริหารจิตการเจริญปัญญา
ศาสนาคริสต์อิสลามเหรอคริสต์อ้าวคริสต์
ศาสนาพุทธเลยเมื่อกี้ผ่านมาแล้ว ก็ถูก
ศาสนาคริสต์
โบสถ์คือสถานที่นมัสการพระเจ้าเป็นศูนย์รวมใจของผู้ที่นับถือศาสนา
ขอยืมนี้ได้
คริสต์
ขั้น
ต่อไปเอา ก็ยังไงก็ได้ได้หกนาที เอาตกแต่งเลยถ้าเสร็จแล้วตกแต่งได้เลย เขียนสวยนะเนี่ย อ่านออกได้ ได้ไหม
โทษ ภูเขาหัวเต้นบางข้อข้อสอง
หัวเต้นเอาหัวเต้นออก
เอาไว้ลงไปเป็นเส้น
เอาเต้นเอาเอาหัวเต้นออกเป็นเต้นบางอยู่
ตัดโคเต้น กับแตงกวาของพวกเรา
ทำตามตัวการ์ตูนเลย เขียนชื่อด้วยอันนี้ไม่เขียนชื่อทีนี้
แมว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 ตอง
ที่ว่ามามาก่อนหนูก็เขียนช่วยเหมือนกัน แต่อีกล่าหนึ่งก่อน
แต่หนูว่าคู่หนูแต่ว่าที่กับคู่หนูเล่นดังก็ไม่หนูเขียนแล้วก็ไม่สวยกูเล่นมากันเลย
อืม
พ่อสอนหนู
ข้อสองไหนล่ะ
หัวแตงเมา
ข้อสองฝั่งนู้นเลยนะ
นอนทำบุญตาม
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวเอาเดี๋ยว
ประเพณี
ให้เพื่อนเขียนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาต้นฉบับก่อน
ได้ต้นฉบับ
มันมันจะหัวข้อเรานะ
กูเล่นเกมไม่ถูก
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเล่น
อืม ห้าข้อมแล้วใส่
ไม่เล่นเกม
แล้วเย่
กูเล่นเกมสุพรรณไม่อยู่
เกมมันนู้นอะกูฟีไป
ไม่ไม่ Free Fire ก็เขียนก่อน เขียนไปก่อนเขียนให้เสร็จก่อน ก็ไป Free Fire ที่บ้านหนู
สีฟงสีฟ้า โอ้ มือแล้ว
ไม่เสร็จ
มองอะไรไหม
เราจะเสร็จไหนจะไหม
พวกเรานั่งแบบนี้ได้ไหม
เขียนเหรอ
เห็นสบายมาก
ตกแต่งให้สวยด้วย
ดูแล้วทำไม
เป็นคะแนนทั้งปีเลย สังคม
แต่ว่าคุณรู้ทำไมแค่วันที่
บวก บวกกับคุณนุชนะ
คุณรู้ตรวจวันที่อย่างเดียว
ไม่มาถึงเขียนในนี้
นะคะ ที่เราเรียนมาได้อะไรบ้าง
ความความรู้ครับ
ได้ ความรู้
ความรู้ รู้ไหมว่าความสำคัญของศาสนา มีอะไรบ้างนี่รู้เลย
ยึดเหนี่ยวจิตใจครับ
เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
อ่า ยึดเหนี่ยวเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ที่พึ่งพาทางใจ
ทางใจ
เป็นที่พึ่งทางใจ
ครับ
เป็นศูนย์รวมจิตใจกันและกัน
ศูนย์รวมจิตใจครับ ทำให้สังคมมีความดีครับ
เป็นศูนย์รวมจิตใจในการทำความดี
ทำให้
สังคม
คนในสังคมมีความดีและอยู่ร่วมกันอย่าง
และอยู่ร่วมกันอย่าง
อย่างสันติสุข
อย่างสิ้น
ทำให้คนในสังคมมี คนดี และอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข